นี้อกหน้าผ้า 48 ความยาว 27 นิ้วค่ะ ตัวนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาว 27 นะ รุ่นนี้นะคะ พี่หน้าร้านขาย 25 นะ หน้าร้านตัวนี้เราขาย 25 วันนี้ในไลน์นี้พี่เอาไปแค่ 219 บาทพอกับงานตัวนี้นะคะ พี่เสื้อเชิ้ตผ้าลินินผสมฝ้ายนะ เอาไปแค่ 219 ค่ะพี่อกหน้าผ้ารุ่นนี้นะคะ พี่ 48 ความยาวอยู่ที่ 27 นะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีส้มนะ เป็นสีส้มนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นสีเหลืองทองนะ อกหน้าผ้า 48 ความยาว 27 ค่ะ มีกี่สีมี 3 สีนะคะ รุ่นนี้นะ สีส้มนะคะพี่สีเหลืองทองนะคะ และสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีกรมนะ เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะ อกหน้าผ้ารุ่นนี้นะคะ พี่ 48 ความยาว 27 เป็นงานปักด้านหน้าอย่างดีนะ เป็นงานปักด้านหน้าอย่างดีนะคะ พี่กระดุมแกะได้จริงถูกเม็ดค่ะ ให้ไปแค่ 219 บาทพอกับรุ่นนี้นะ อกหน้าผ้าค่ะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้าได้ 48 ความยาว 27 นิ้วนะ เสื้อเชิ้ตผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ เสื้อเชิ้ตผ้าลินินผสมฝ้ายเอาไปแค่ 219 บาทนะคะพี่ ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ ตัวนี้นะคะพี่ สีนี้ค่ะเป็นสีส้มนะ เป็นสีส้มอิฐนะคะ สีนี้ค่ะพี่เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีเหลืองนะ และสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นสีกรมนะพี่ เป็นสีกรมค่ะ ให้ไปแค่ 219 บาทพอ รุ่นนี้นะคะพี่ให้ไปแค่ 219 ค่ะ